ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะไม่ต้องการฟังช่วงต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะตรงนี้หรือว่ากดตรงใต้ description กดตรง time stamp ที่เริ่มการทำนายได้เลยนะคะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ special คลิปมากๆนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันชื่อว่าสัญญาณข่าวดีหรือสัญญาณดีมาแล้วนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์ days นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะในทุกๆด้านแล้วก็ขอทุกท่านมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะปลอดภัยทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะขอเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกท่านมากๆเลยนะคะอ่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณคือกิ่งฟ้าปรับการพูดของตัวเองไม่ได้นะคะอันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าที่พูดมาแบบนี้นะคะอ่าฉะนั้นถ้าอยากปรับก็คือกดตรงฟันเฟืองให้กดคำว่า playback speed นะคะหรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ามันก็จะสามารถปรับได้คุณให้ช้าลงเร็วขึ้นได้หมดเลยแต่ถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องได้เลยนะคะการทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายเรียกว่า general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็ขอทุกท่านดูแล้วเป็นกำลังใจที่ดีเนาะและอะไรที่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะบอกตามนั้นนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีกุม Drive Decision Spiritual Quest Nine of Pentacles, Ace of Cups, Knight of Swords, The Star, The Magician, Page of Pentacles, Two of Wands.
เศรษฐีนวโกฏค่ะ พระสังกัจจายะ แล้วก็พระกฤษณะค่ะ โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง อาจจะบอกว่าหลังปีใหม่ไทยเนี่ย พลังงานมันขึ้นการเดินทาง การไม่อยู่ติดกับที่ การขยับขยาย การเจริญเติบโต การเจริญก้าวหน้าได้ด้วยนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าอยากออกจากงานประจำ อยากทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากจะย้ายถิ่นฐาน ย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าอยากจะขยับขยายกิจการ อยากทำอะไรที่มันดีมากยิ่งขึ้น หรือเหมาะสมกับตัวเองมากยิ่งขึ้น บางคนมีนะคะ แบบอาจจะออกจากงานประจำไปทำอาชีพเป็นนายตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือบางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อาจจะกลับมาทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในระบบเป็นได้หมดค่ะ คือคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้อยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่พลังงานมันขึ้นว่ามันมีอาจจะมีเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องตัดสินใจในช่วงระยะเวลาหลังปีใหม่ไทยนี้นะคะแต่การตัดสินใจของคุณกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณตัดสินใจอย่างรอบรอบคอบและละเอียดถี่ถ้วนแล้ว คืออะไรที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าเราต้องไปในทิศทางไหน มันมันมีทั้งหลักหลักเหตุผลนะคะว่าเราต้องไปทางนี้นะ แล้วก็มันอาจจะมีเหมือนกึ่งคำว่า destiny หรือว่าพรหมลิขิตว่าบางทีมันอาจจะขีดกำหนดมาในระดับนิดนึงแล้วว่าเออเราต้องไปด้านนี้นะ หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันดูเหมือนจะบังเอิญ แต่มันอาจจะไม่บังเอิญสำหรับคุณก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะมีการออกรถก็มี หรือบางคนอาจจะมีการไปเดินทางไปท่องเที่ยวไปเรียนต่อไปเที่ยวได้หมดเลยต่างประเทศ หรือว่าคนไทยต่างแดนกลับมาเที่ยวไทยเป็นได้หมดค่ะ มันอาจจะเป็นลักษณะการเดินทาง หรือชีพจรลงเท้าค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แต่บางคนน่ะบอกเลยว่าชีพจรลงเท้าแล้วดีมากๆ บางคนอาจจะเหมือนแบบได้เปลี่ยนแปลงสถานที่เหมือนได้เปลี่ยนบรรยากาศอาจจะทำให้อารมณ์ดีมากขึ้น หรือว่าอาจจะแปลว่าเดินทางเราได้ทรัพย์ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ใช้สื่อออนไลน์นะคะต่างๆ เหมือนประหนึ่ง network อะค่ะ คือเดินทางท่องโลกในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็ถือเป็นการเดินทางได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความโดดเด่น มีความดาวเด่น หรือว่าอาจจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในสายงานที่คุณทำ หรือถ้าท่านใดอาจจะต้องใช้แบบว่า เขาเรียกว่าหน้าตาความสามารถ หรือว่าอาจจะเป็นให้เห็นภาพง่ายๆคือแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นคนที่อาจจะต้องแบบออกกล้องใช้โซเชียลเยอะๆอะค่ะ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีกว่าปกตินะคะะแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา จริงๆสำหรับราศีกุมอะพูดตรงๆเลยว่าเด่นเรื่องเงินเรื่องทองมาก คือจะไม่พูดเรื่องอื่นเหมือนเหมือนตะโกนเรื่องเงินมาให้กิ่งฟ้าทราบอะค่ะ <laughs> เหมือนพี่ไพ่ตะโกนว่าเออเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าลืมตาอ้าปากได้จากที่ผ่านมารู้สึกการเงินมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยโอเคเลย ตอนนี้เนี่ยการเงินอาจจะดีขึ้น หรืออาจจะได้เงินพิเศษ หรือว่าอาจจะได้เงินบางอย่างที่เราต้องได้มา หรือได้มาจากความสามารถการขยันหมั่นเพียรความตั้งใจของเรานั่นแหละนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เงินของคุณจะดีกว่าปกติ หรือว่าอาจจะมีเหตุที่เราอาจจะต้องได้มันมานะคะ โดยที่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ ที่เราต้องได้มาแต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าถึงบอกว่าถึงแม้คุณจะกิ่งฟ้าจะทำนายว่าคุณจะรวยหรือได้เงินได้ทองเข้ามา อ่าหรือลืมตาอ้าปากได้แต่คุณเองก็ต้องลงมือขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินด้วยไม่ใช่ว่าดวงมาบอกรวยแต่คุณไม่ทำมาหากินเลยมันก็จะรวยยากนะคะมันเป็นไปไม่ได้นะเอาหลักความเป็นจริงด้วยนะคะแต่เงินทองของคุณช่วงนี้จะดีมากๆนะคะแล้วก็ความสามารถคุณจะเหมือนทำงานได้ multitasking คือทำได้หลากหลายด้านมากๆหรือว่าปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาสามารถจัดการได้อยู่หมัดด้วยความสามารถของคุณเองมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อรู้สึก burnout ถ้าเราบอกว่าอ๋อออกจากงานที่เดิมไม่ได้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกหาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างหรือว่าไปปฏิบัติธรรมก็ได้บางคนอาจจะมี plan ที่อาจจะไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญไปสวดมนต์หรือว่าอาจจะ อาจจะไปเปิดหูเปิดตาที่ใหม่ๆก็ได้อะไรเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะคะไปเลยนะคะกิ่งฟ้าถึงบอกว่าชีพจรรองเท้าเราดีมากๆสำหรับเรื่องความรักพลังงานเขาก็ตะโกนขึ้นมาหากิ่งฟ้าว่าสำหรับคนโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนว่า อ่ะหนึ่งถ้าเรามีคู่อยู่แล้วอย่านอกใจแฟนอย่าหาทำนะจ๊ะเพราะว่ามันก็จะมีเหมือนบททดสอบเรื่องความรักเข้ามาได้ด้วยนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเรามั่นคงกับความรักเราซื่อสัตย์กับความรักไม่ต้องกลัวนะคะไม่ผิดศีลธรรมก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรไม่ดีจะเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเราทำอะไรผิดศีลธรรมทำอะไรที่มันไม่ดีวิบากกรรมอ่าหรือว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครแต่ไพ่จะขึ้นเป็นว่า ช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนมีเสน่ห์มากๆคนอาจจะแบบว่าถ้าถ้ามองในแง่ของถ้าไม่ได้มองเรื่องความรักนะถ้ามองในเรื่องของคำว่าการทำงานเนี่ยอาจจะแปลว่ามีงานป้อนมาให้กับเราเยอะบางคนยิ่งงานเยอะเงินก็อาจจะเยอะขึ้นตามนั้นแต่ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าเออโสดอยู่ก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับเราหรือให้ความสนใจเราหรือว่าช่วงนี้เราอาจจะไปคุยกับใครจีบใครเขาก็ให้ความสนใจเรากลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยถ้ารักกับแฟนดีอยู่แล้วถ้าซื่อสัตย์ต่อกันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะยังไงก็รักกันต่อไปแหละเผลอๆอาจจะมี plan ที่จะแบบไปท่องเที่ยวไปด้วยกันหรือว่ามี plan ที่จะแบบว่าสร้างอนาคตด้วยกันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆความรักของคุณก็ค่อนข้างใช้ได้หรือโดดเด่นแต่ถ้ามองอีกแง่มุมนึงก็อาจจะบางคนอาจจะมีคู่หุ้นส่วนในเรื่องการทำธุรกิจการทำมาหากินหรือว่ามีที่ปรึกษาในเรื่องการทำงานอ่าก็ได้เหมือนกันนะคะ กองนี้ถ้าจะบอกว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการเรียนมากนะแต่ถ้าใครตั้งใจเรียนยังไงก็ทำสำเร็จค่ะถือว่าดีค่ะแต่ถ้าใครจะไปเรียนต่อต่างประเทศดีนะหรือว่าจะเรียนเรื่องภาษาเพิ่มได้ก็จะยิ่งดีค่ะช่วงนี้ทำได้เลยนะคะเพราะจริงๆพลังงานอย่างที่กิ่งฟ้าบอกขึ้นการเดินทางฉะนั้นจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ดีมากเช่นเดียวกันแต่ไพ่ขึ้นเตือนนะคะเงินของคุณถึงแม้จะเข้ามาโอเคหรือดีขึ้นกว่าเดิมอย่าสร้างหนี้หรือว่าอย่าเพิ่งซื้ออะไรที่เป็นก้อนใหญ่ๆมากเกินไปโดยที่เราไม่ได้คำนวณถึงอนาคตของตัวเองนะคะระวังนิดนึงคือไพ่มันขึ้นว่าถ้าช่วงเวลานี้นะอันนี้มันทำนายภาพรวมอยู่ดีนะอันนี้ฟังเป็นแนวทางพอนะคะมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณอยู่ดีถ้าคุณจะซื้อมันก็เป็นเสียงของคุณแต่ไพ่ให้ขึ้นเตือนว่าอย่าเพิ่งซื้อบ้านหรือซื้อที่พักอาศัยหรือซื้อคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยคือไพ่เขาขึ้นเตือนว่า
พักก่อนในโปรเจกต์ตรงนี้อาจจะเป็นแบบหลังปีใหม่ไทยปีหน้าไปเลยถ้าถ้าถ้ารอได้นะแต่ถ้าบางคนบอกว่าจะซื้ออยู่แล้วก็เป็นสิทธิ์ของคุณถ้าเราดูอย่างรอบคอบดูดีๆแล้วหรือคำนวณในเรื่องเงินของเราแล้วเราไม่มีปัญหาก็ซื้อไปอันนี้คือกิ่งฟ้าอิงจังหลักความเป็นจริงด้วยแต่ไพ่ดันขึ้นมาในพลังงานว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งสร้างอะไรที่เป็นแบบอ่าหนี้สินแบบมากๆอะไรที่แบบแพงมากๆหรือมากเกินเกินตัวเกินไประวังนิดนึงแต่ถามว่าถ้าซื้อรถอะดวงขึ้นฉลุยแต่ซื้อบ้านอะระวังนิดนึงแต่ถ้าใครเป็นนายหน้าพวกขายบ้านขายรถขายที่ดินอะไรที่เป็นแบบเป็นนายหน้าต่างๆช่วงนี้ดีนะคะกลับกลายเป็นเรื่องดีแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเดินทางไปไหนมาไหนดีทั้งหมดค่ะมันแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทอยู่ดีนะแต่ไพ่ขึ้นว่าแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรที่มันไม่ดีสิ่งไม่ดีมันจะหลุดพ้นออกไปสิ่งดีๆก็มีโอกาสที่จะดึงดูดเข้ามาหาตัวเราหรือว่าเราทำอะไรก็มักที่จะเหมือนประหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่มีใครวิเศษกว่าใครทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีเทวดาประจำตัวหรือนางฟ้าหรือพลังงานดีๆคุ้มครองตัวเองถ้าสมมติเรากระทำในสิ่งที่ดีนะคะบุญตรงนี้จะหนุนนำทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรก็เหมือนประหนึ่งว่าคนทำอะไรเราไม่สำเร็จศัตรูบุกมาทำอะไรเราไม่ได้หรือว่าไปไหนมาไหนก็มักที่จะเหมือนกับประหนึ่งว่ามีคนรักคนเมตตาหรือเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่เทวดานางฟ้าอะไรประมาณนี้อันนี้อันนี้อันนี้พูดพูดให้เห็นภาพเฉยๆนะคะฉะนั้นมันเหมือนคนที่แบบมีพลังงานที่ดีอยู่รอบตัวอะไรเงี้ยนะแต่ไพ่ขึ้นคำเตือนในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดคือจะบอกว่าช่วงเนี้ย เห็นได้กิ่งฟ้าบอกว่าคุณจะตัดสินใจทุกอย่างได้ถูกต้องคุณจะมีสภาวะความเป็นผู้นำคุณจะมีความสามารถหลากหลายแต่เขาขึ้นเตือนเรื่องอารมณ์ว่าอย่าอารมณ์ร้อนจนเกินไปให้คิดก่อนทำอะไรแล้วก็อาจจะทำอะไรต้องวางแผนอย่างดีคิดถึงผลดีผลเสียของมันด้วยละกันนะคะคือไพ่มันเลยขึ้นว่าระวังเรื่องอารมณ์ร้อนหรือบางทีทำอะไรที่แบบฉุกละหุกหรือแบบฉุนเฉียวอ่ะหรือใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตอ่ะปัญหาจะตามมาแน่นอนนะคะอันนี้คือเขาขึ้นเตือนในเรื่องอารมณ์นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นเตือนในเรื่องของเอ่อสุขภาพนะคะระวังเรื่องพวกแน่นหน้าอกหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องลำไส้อาหารการกินหรือว่าทานอาหารผิดไปหรือว่าบางทีนอนหลับไม่เพียงพอหรือว่าทานอาหารไม่ตรงเวลาเครียดลงกระเพาะกรดไหลย้อนระวังนิดนึงด้วยละกันในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจชุกทุกชนิดเลยค่ะช่วงนี้ระวังเอาไว้หน่อยนะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นเตือนว่าบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะเจอบางคนที่ทำให้เราอึดอัดใจหรือว่าทำให้เราเองแบบอาจจะคิดไม่ตกกับบางเรื่องกิ่งฟ้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะคนเรามนุษย์เราเจอกันได้ค่ะคือคือมันไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีคนคนนี้หรือว่าสิ่งสิ่งนี้มาเพื่อให้เราแก้ไขมันมาเพื่อให้เราเรียนรู้ค่ะชีวิตเราไม่สามารถ perfect และดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะคะไพ่ก็เลยขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าบางทีสิ่งเหล่านี้ใครหรือใครมาทำให้เราอึดอัดอึดอัดใจอ่ะมันอาจจะทำให้เรา
เรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งหรือเรียนรู้ที่จะแก้ไขกับมันหรือว่า เขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นเหมือนเป็นหนึ่งฝึกตัวเองอะค่ะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่ายังไงก็ตามแต่ค่ะถ้าเราใช้สติในการดำเนินชีวิต สิ่งเหล่านี้นะคะเดี๋ยวมันอาจจะทำให้เราหลุดพ้นจากคนที่มาทำให้แบบเราอึดอัดใจในในอนาคตได้ยังไงเดี๋ยวก็มีโอกาสหลุดพ้นเพราะว่าไพ่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอะเหมือนเป็นการโอกาสใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆหรือว่าเดินก้าวไปข้างหน้าเจริญเติบโตอ่าหรือว่า เจออะไรใหม่ๆที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมอ่าแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับราศีกุมคือไพ่ขึ้นคำว่าคุณงามความดีนะคะไพ่ก็ขึ้นเป็นคำว่าถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างว่าพูดคำเดิมเลยนะสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนคุณงามความดีจะตอบแทนคุณนะคะแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นสีทองขึ้นมาเลยเป็นทรัพย์สมบัติด้านหลังด้วยก็จะนำพาในเรื่องเงินเรื่องทองพระสังกัจจายะเศรษฐีนวกตขึ้นมาคือเงินทองมาหมดเลยกองนี้เอาจริงเด่นที่สุดคือเรื่องเงินเรื่องทองแต่บางคนอาอาจจะต้องหมดเงินไปกับบุตรบริวารหรือสรรพสัตว์เลี้ยงนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่กิ่งฟ้ามองถ้าหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นหรือจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้แหละนะคะแต่อย่าอย่าหมดไปกับสิ่งที่กิ่งฟ้าบอกคืออะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆมากๆแล้วเรารู้สึกมันเกินตัวเราอะหรือเราคิดว่าเฮ้ยมันจะผ่อนไม่ไหวหรือว่าจะจ่ายไม่ไหวแน่ๆในอนาคตพักก่อนรอแบบอาจจะแบบปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะหรือเว้นระยะไปสักหกเดือนเป็นต้นไปก็ได้นะคะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญอะไรที่ไพ่ต้องการเตือนก็ให้เรามาระวังอะไรที่ดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจอย่าหลงระเริงกับมันนะคะมีสติทุกย่างก้าวนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ